อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้เริ่มต้นด้วย ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ ป้าส้มเริ่มสนใจมากๆแล้วค่ะ <coughs> ขออภัยด้วยที่เสียงแหบนะคะ ไม่ค่อยสบายมันก็ ไม่ยอมหายสักที <coughs> นี่ค่ะ เอ่อ ดอกกระเจียวที่ป้าส้มสั่งมาจากทางเน็ตนะคะ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจ คือเคยสั่งเป็นดอกกระเจียวป่ามาปลูกนะคะ แต่ว่าพอผลออกมาคือมันไม่ตรงปกนะคะ มันออกดอกมันเล็ก แล้วก็ออกครั้งเดียวแล้วก็มันมันไม่ไม่ตรงปก แต่อันเนี้ยตรงปกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าส้มก็ลองสั่งมาปลูกดู ได้ผลผลิตเกินคาดจริงๆค่ะ นี่ป้าส้มเก็บทุกวันเลยนะ ปลูกแค่หก หกกระถางเนี่ย ดูดิ เวลาเขาแทงหน่อใหม่ขึ้นมาเนี่ย เขา เขาจะให้ดอกทุกหน่อนะคะ แล้วก็เขาก็จะแทงหน่อเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ หน่อใหม่ของเขานะ เนี่ย หน่อใหม่ ตอเก่า ตอเก่าเขาตัดออก เขาก็จะแทงตอใหม่ขึ้นมา แต่ต้องตัดนะคะ ถ้าไม่ตัดเขาจะไม่แทงค่ะ พอตัดปุ๊บเขาจะแทงหน่อใหม่ขึ้นมา แล้วเขาก็จะให้ดอก เนี่ย มันจะเป็น พืชเศรษฐกิจอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า รสชาติเขาอร่อยมากค่ะ กินสดๆก็อร่อยนะคะ เราเอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย นะ หอมด้วย กรอบด้วย ไม่แข็งนะคะ เนี่ย ป้าส้มจะขยายพันธุ์นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้พันธุ์นะ ป้าส้มจะแบ่งให้ ไม่ขายค่ะ แต่จะแบ่งให้ไปปลูกนะคะ ปลูกไว้ ไว้กินนะคะ เพราะว่าเขาขยายเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ดอกชบา ใหญ่เร็วเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ชบาแดง เขียวปัดเลยใบ ส่วนนี้ก็น้องชูก้านะคะ น้องชูก้าจะตามแม่ไปทุกที่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ น้องชูก้าไม่สบายเหรอลูก ดูเขากิน เขาหากินหญ้า บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ วันนี้เอา มุมสวน มีทั้งสวนมีทั้งผักกินได้นะคะ ผสม ดูรกๆไหม แต่ชอบอย่างนี้อะเนาะ คนบ้าปลูกนะคะเนี่ยดูสิ ของกินก็มีนะคะ ดอกไม้ก็เยอะ อันนี้ดอกอะไรนะเนี่ย อันนี้ดอกอ่า ชบาสีเหลืองนะคะ ดอกมาการเร็ตใกล้จะบานละบานอีกต้นอยู่ตรงโน้นละอยากให้มันบานพร้อมๆกันนะเพื่อนๆจะสวยมากเลยนะบานผสมเห็นไหม ชอบ ชอบจินตนาการว่าบ้านตัวเองเป็นรีสอร์ทนะคะ เนาะ เราสามารถจัดบ้านให้เป็นสวรรค์เป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำนะคะ สวยไหม ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ที่ต้นเล็กๆนี่ไม่ใช่อะไรนะป้าส้มเอา เอากิ่งเขามาชำนะคะ เห็นไหมเขาจะแตกทรงพุ่มเนี่ย เขาจะแตกทรงพุ่มออกมานะคะ มะเขือพวงปักกิ่งนะคะเอากิ่งชำนะ เห็นไหม เนี่ยใส่กระถาง จะเอาสวนดอกไม้บนระเบียงมาให้ดูนะคะ ดอกชวนชมที่ผสม ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งรากเขาแล้วก็ทำทรงพุ่มใหม่เนาะ เห็นไหม เขาแตกออกมาแล้วเขาก็มีดอกแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น กอกุ้ยช่ายนะคะ ที่เขาก้อนที่ผสมถ่ายให้ดูว่าเพิ่งตัดเข้าไปนะคะ ตอนนี้ยาวแล้วเห็นไหม ยิ่งหั่นยิ่งตัดเขายิ่งยาวนะคะ นี่ค่ะ สวยเนาะ นี่ก็ดอกกุหลาบนะคะ สวนระเบียงบ้านป้าส้มนะ ความสุข คนความสุขที่สร้างเองได้ <laughs> แต่โมโหกระรอกมากอะเพื่อนๆดูสิ ป้าส้มเอาไอ้คะน้ามาปลูกข้างบนเนี่ย ที่กินที่ที่กินใบไปเนี่ยไม่ไม่ใช่บ้งหรือว่าอะไรนะคะ ไอ้ตัวกระรอกอะ มันมากินน่ะ แล้วมันก็แบบ อืม มันน่า ไม่ได้งามเลยอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ซื้อกินดีกว่า ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ กุหลาบนะคะ กุหลาบสวยไหม ตอนซื้อมาไม่สวยนะ ต้นร่องแรงร่องแรงนะคะ แต่ตอนนี้ <coughs> แตกยอดแตกดอกออกมาเยอะมากค่ะเพื่อนๆ การปลูกกุหลาบให้ให้ต้นเขาสมบูรณ์นะคะ คือค่อยๆเอามีด มีดที่คมๆนะ อย่าให้รากเขากระทบกระเทือนนะคะ กรีดตรงก้นถุง แต่ไม่ต้องเอาออกจากถุงนะ แล้วก็ปลูกด้วยดินผสมขุยมะพร้าว แล้วก็เอาตั้ง เอาตั้งใส่ในกระถาง แล้วก็ปลูกมันทั้งถุงอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพอดินย่อยสลายลงไป นี่ย่อยสลายลงไป เราค่อยถอด ค่อยถอด แล้วก็มีดตัดออก แต่ตอนนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ กุหลาบจะออกมาต้นสมบูรณ์ค่ะ ป้าส้มปลูกมาหลายแบบแล้ว ถ้าถอดออกเลยมันจะ มันก็ติด แต่ว่าส่วนมากมันเหมือนมันปรับตัวไม่ค่อยได้อะนะคะ เห็นไหม สวยเนาะ สวนระเบียงป้าส้มนะคะ อันนี้ก็ กุหลาบสีแดงนะ นี่สวยไหม สวยนะ นี่สีม่วง สีม่วงก็สวย ส่วนนี้ก็ดอกกุยช่ายนะคะ กระถางนี้เพิ่งปาดไปนะคะ ส่วนกระถางวันนี้ สองกระถางนี้ปาดไปก่อนหน้านั้นได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็เริ่มยาวแล้วค่ะ เอาปุ๋ยขี้ไก่เข้าใส่ โอ้ยงาม กุหลาบก็งาม กุยช่ายก็งามค่ะ นะคะ ส่วนนี้ก็ดอกชวนชม โอ้ย สวยไหม สวยนะ นี่ สวนระเบียงบ้านป้าส้มนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนค่ะช่วงนี้ จัดบ้านให้เป็นรีสอร์ทนะคะ <laughs> จินตนาการไปไกลค่ะ นี่ก็มุม จิบกาแฟตอนเช้าค่ะ ห้องนอนป้าส้มนะคะ นี่ก็สวนป้าส้มดีไซน์เองนะคะ ซื้อเหล็กมาให้ช่างทำให้เนาะ เห็นไหม ต้นมะนาว โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ